ไม่ต้องแห้งมาก เปรี้ยวครับ เผ็ดตาม หนุบหนับหนุบหนับ สู้ฟันดีครับ ครับ สวัสดี FC และผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้แดดร้อนๆ นะครับ มาลงหนองหาหอย หอยจุ๊บ หอยเชอรี่นะครับ ออกช่วงเช้าๆ นะครับ สายๆ หน่อย แดดร้อนๆ หน่อยเนี่ย หอยมันก็จะมุดดินมุดโคลนนะครับ บึงนี้น้ำไม่เคยแห้งเลยนะครับ มีน้ำตลอดปี พอหน้าแล้งเนี่ย ปลามันก็มาชุมนุมกันอยู่นี่แหละครับ เป็นแหล่งขยายพันธุ์ปลาได้อย่างดีเลยครับเนี่ย ครับ หอยจุ๊บ หอยเชอรี่ เอาหมดครับ หอยตัวใหญ่ดีนะครับเนี่ย อ้วนด้วย จุดแบบนี้เหมาะที่จะเอาลอบมาวางนะครับ หมายเหมาะมากเลยครับเนี่ย อันนี้แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ย เกือบเต็มแล้ว โอ้โห หอยเยอะจริงๆ เลยครับ อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ นี่ครับผม ทำจุดวางลอบไว้นะครับ เดี๋ยวจะเอาลอบมาวาง เหมาะมากเลยครับ ครับผม เกือบเต็มหม้อนะครับ เอาแค่นี้แหละครับ อันนี้แค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับผม ครับ เริ่มจากจุดตรงนี้ไปถึงแค่ป่าตรงนั้นนะครับ กลับได้เลย <laughs> เยอะจริงๆ นี่นะครับ เป็นบึงที่ไม่เคยน้ำไม่เคยแห้งนะครับผม ก็อุดมสมบูรณ์อย่างนี้แหละครับ หอยก็อ้วนใช้ได้เลยนะครับเนี่ย อ้วนทุกตัวเลย ใส่ตะไคร้ไปหนึ่งต้นนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ ตามันนะครับ บางคนกินแล้วแพ้นะครับ ผิดสำแดง เอาออกเลยครับ เพื่อความปลอดภัย นี่นะครับ ตรงนี้ครับ เสียบไม้แล้วย่างครับ ครับ เอามาทาน้ำจิ้มนะครับผม ทาน้ำจิ้มแล้วก็ย่างต่อหน่อยนึงนะครับ ไม่ต้องแห้งมาก เปรี้ยวครับ เผ็ดตาม เคี้ยวไปแล้วมันนุ่มหนับ หนุบหนับหนุบหนับ สู้ฟันดีครับ ไม่ต้องย่างให้แข็งมากนะครับ ไม่ต้องย่างให้แห้งมากนะครับ มันจะแข็ง กินไม่ค่อยอร่อย ย่างพอแค่ลวกๆนะครับ พอให้มันผิวแห้ง ถ้าที่ไหนมีหอยเชอรี่ชุมๆนะครับ ก็ทำขายได้นะครับ